Hi everyone 皆さんこんにちは 안녕하세요 and สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กับในรายการ The Jesty กับผม Jesty Liu ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Mobile Suit Gundam Battle Mobile วงเล็บเซิร์ฟเวอร์จีนกันอีกครั้งนะครับผม โอเค วันนี้ก็ ไม่ได้มารีวิวคลิปหุ่นตัวใหม่แต่อย่างใดนะครับผมก็ยังอยู่ในหุ่นเก่านะครับผมแต่ว่ามีการปรับหรือว่า buff มาใหม่นะครับผมก็เป็นหุ่นที่ ผมเคยที่จะทำมานานแล้วล่ะแต่ก็ไม่ได้ทำสักทีนะครับผมแล้วก็ตอนนั้นก็ไม่ค่อยได้หยิบมาเล่นด้วยแต่ว่าก็เป็นหุ่นที่ผมเล่นบ่อยอยู่ในอดีตนะ <laughs> ก็อยากจะลองมาคลิปทำคลิปหรือรีวิวดูนะครับผมก็ถือว่าเป็นหุ่นอีกตัวหนึ่งที่ยังอยู่ในสายของอบังนะครับผมของอบังเซสนะของเรานั่นเองไอ้สีตัวเนี้ยทิวตัวเนี้ยใช่ไหม ก็ตัวนี้นะครับผมเห็นไหมก็เลื่อนไม่ไกลหรอก ก็มันก็คือAvalanche Exia Dance นะครับผมก็เป็นหุ่นไข่ฟ้านะครับผมสายสีแดงนะครับผมก็เป็น เวอร์ชั่นติดเสริมนะครับผมอยู่ใน Maxiboost On เนี่ยมันเป็น Avalanche Exia เฉยๆนะครับผมแต่ว่าในของพี่จีเนี่ยแกมี Avalanche Exia Dance เลยนะครับผม Dash นั่นแหละก็ถือได้ว่า ก็พี่จีนเขาก็เข้ามาได้นะครับผมก็เป็นหุ่นที่ค่อนข้างที่จะเป็นหุ่นเก่านะครับผมอยู่ในเกมกันดั้มเซิร์ฟเวอร์จีนนะก็น่าจะประมาณ3ปีที่แล้วนะครับผมสำหรับไอ Avalanche Exia Dance นะครับผมที่เคยเข้าเกมมานะครับผมแต่ว่าในณปัจจุบันนี้หรือในอดีตก่อนเนี่ยความสามารถหรือความเก่งกาจเนี่ยก็น่าจะมีการปรับมาเยอะนะครับผมสำหรับไอ Avalanche Exia Dance ในวันนี้นะครับผมโอเคช่างมันเถอะเดี๋ยวเราไปดู ability ข้างในกันดีกว่านะครับผมที่ผมแนะนำให้จัดไว้นะครับผมโอเคอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเคก็มากันละ ไอตามประวัติ Exia Avalanche Exia นะครับผมสำหรับร่างนี้ก็น่าจะเป็นร่างเสริมอยู่ในของนิตยสารนะครับผมที่เขาเคยพูดไว้นะครับผมก็เป็นภาพไอ้กันดั้ม WOV นะครับผมที่ผมเคยจำได้นะ เท่าที่ผมรู้เนี่ย ในร่างของ Avalanche Exia Dance ตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นร่างที่ เคลื่อนไหวหรือว่าเร็วที่สุดของน่าจะเป็น Mobile Suit หรือว่ากันดั้มที่เร็วที่สุดนะครับผมอยู่ในภาค Double O นะเท่าที่เขาเคยบอกว่านะครับผมสำหรับร่าง Avalanche Exia Dance ตัวนี้นะครับผมก็ไม่รู้มากหรอกนะแต่ว่า ผมเคยอยากจะลองซื้อกันพามาต่อเขาดูนะ <laughs> เล็งอยู่นะครับผม MG นะMG Avalanche Exia Dance นะครับผมโอเคก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาดูความสามารถหรือว่า ability ที่ผมแนะนำจัดไว้กันดีกว่านะครับผมว่ามันเป็นยังไงนะครับผมโอเคไปดูกันเลยตอนนี้ผมก็ไม่ได้ปลดถึงขั้น5นะก็ไม่เป็นไร ส่วนต่อไปนะครับผมอันนี้ขอข้ามไปเลยนะครับผมขั้นแรกผมก็ เลือกความเร็วในการเคลื่อนที่ 5% นะครับผมอันนี้ก็น่าจะในแค่นี้แหละโอเคส่วนขั้นที่2นะครับผมอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่า อันที่2เนี่ยผมแนะนำให้เลือกอันที่3นะครับผมนั่นก็คือเมื่อเราทำการปา GN Dagger นะครับผมหรือว่าซ้ายขวาเนี่ยมันเหมือนกับว่าเรา จะตัดเป้าหมายจากศัตรูนะครับผมไม่ใช่ว่าเป็นเป้าเขียวหรืออารมณ์คล้ายๆกันอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับผมเพราะว่าผมเคยลองใช้อยู่ศัตรูมันไม่ได้จับเป้าผมนะโอเคก็ไม่เป็นไรส่วนขั้นที่3นะครับผมแนะนำให้เลือกอันแรกนะครับผมนั่นก็คือเพิ่มความแรงในการโจมตีระยะประชิดนะครับผม 7.5% นะครับผมอันนี้น่าจะดีนะหรือเลือกอันที่2ก็ได้นะแต่ว่าผมแนะนำให้เลือกอันแรกนะครับผมเพราะว่าผมจะเน้นตีไปด้วยนะโอเคก็ไม่เป็นไรส่วนขั้นที่4นะครับผมอันนี้ผมแนะนำให้เลือกอันที่3นะครับผมอันนี้จำเป็นต้องเลือกเลยนะ เมื่อเราทำการปา GN Dagger นะครับผมถ้าเกิดโดนศัตรูเนี่ยศัตรูจะติด debuff นะครับผมหรือว่าเราจะตีระยะประชิดใส่ศัตรูคนที่โดน GN Dagger เราเนี่ยหรือว่าติด debuff นั่นแหละก็ติด debuff ลดเกราะ 12% นะครับผมนาน 8 วินั่นแหละเราจะอธิบายมันยากทำไม <laughs> โอเคก็ไม่เป็นไรส่วนขั้นสุดท้ายนะครับผมขั้นที่5นะครับผมแนะนำให้เลือกอันที่3นะครับผมเมื่อเราเข้าสถานะ Dance นะครับผมหรือว่ามันจะมีอีกร่างหนึ่งอะถ้าเราเข้าสถานะเนี่ยความแรงในการโจมตีของเราจะเพิ่มขึ้น 10% แล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่ของเราจะเพิ่มขึ้น 5% นะครับผมสามารถเก็บได้ถึง5 stack เลยนั่นเองแต่ว่าเมื่อเราทำการอยู่ในร่าง Exia ธรรมดาเนี่ย stack พวกนี้มันก็จะรีนะครับผมแต่ว่าเราก็ต้องกลับไปมาร่างอยู่ในร่างอีกร่างหนึ่งผมรู้ว่าคือร่างอะไรนะครับผมน่าจะเป็นร่าง Avalanche Exia Dance เขาเฮ้ยมันเป็นชื่อมันนะครับช่างมันเถอะเดี๋ยวเราไปดูความสามารถหรือว่า skill แต่ละอย่างของ Avalanche Exia Dance อยู่ในโหมดฝึกกันดีกว่านะครับผมว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมก็มีการ buff อะไรหลายๆอย่างอยู่นะแต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเยอะไหมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมสักครู่เดียว โอเคก็เข้ามากันละ ตามที่ผมได้ลองเล่น Avalanche Exia เนี่ยน่าจะผมไม่ได้เล่นเขานานมากเลยนะน่าจะประมาณสักปีกว่าได้เลยนะครับผมสำหรับ Avalanche Exia Dance ตัวนี้นะครับผมก็ได้ยินข่าวว่ามีการ buff หรือว่าการเปลี่ยน skill อะไร บางอย่างนะครับผมอาจจะไม่ได้เปลี่ยนมากนะครับผมแต่ว่าน่าจะ สามารถเล่นได้นะครับผมจะสังเกตได้ว่าความเร็วในการเคลื่อนที่ของ Avalanche Exia ตัวเนี้ยเหมือนจะเคลื่อนที่ไวเป็นพิเศษนะครับผมโอเคก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมค่อยจะ มาอธิบาย skill buff หรือว่าความสามารถแต่ละอย่างหรือว่า skill หรือว่าอาวุธแต่ละอย่างของ Avalanche Exia ทีนะครับผมสิ่งที่เปลี่ยนไปนั่นก็คือนะครับผม IGN Pistol นะครับผมที่ติดอยู่ใน GN Sword เนี่ยมันสามารถยิงได้ 6 นัดนะครับผมแต่ก่อนเนี่ยมันยิงได้แค่ 3 นัดนะครับผมแล้วก็ต้องรอ reload นะแต่ว่าในปัจจุบันนี้มันสามารถยิงได้ 6 นัดแล้วนะครับผมโอเคก็ดีเหมือนกัน ส่วนถัดไปนะครับผม skill 1นะครับผมหรือว่า GN Dagger นะครับผม เราถ้าเกิดเราปาอันนี้เป็นความสามารถที่ผมปลดในขั้นสีนะก็ติด debuff นะครับผมก็เราตีระยะประชิดแรงขึ้นนั่นเองครับผมท่านี้ไวมากเลยนะ สามารถทะลุ beam ได้นะครับผมท่านี้นี่เห็นไหมปาไวมากแล้วก็ skill ค่อนข้างที่จะ cooldown ไวแล้วก็เป็น skill ที่ แบบเผลอๆแล้วนะครับผมแล้วก็ระยะก็ดีมากด้วยนี่ผมเผลอกดซ้ายขวานะครับผมสิ่งที่เปลี่ยนไปของ skill 1 นะครับผมก็เราสามารถกดซ้ายขวาได้นะครับผมเนี่ยจะเป็นการเอี้ยวตัวแล้วก็ปา
戦闘エリアに入りました。十分に警戒してください。
GN Dagger ท่านี้ดีมากเลยนะบวกกับ GN Dagger เนี่ยค่อนข้างแม่นมากเลยนะครับผมเนี่ยอย่างนี้เลยนี่เห็นไหมปากระโดดเราสามารถ dash แล้วก็ปาได้นะครับผมซึ่งแน่นอนว่า skill นี้สามารถ
新たな敵部隊が接近中。
กดด้านหลังได้นะครับผม skill หนึ่งด้านหลังก็จะเป็นการ double GN Double Dagger นะครับผมเป็นปาอย่างนี้สามารถปาดักศัตรู ได้นะครับผมแต่ว่าไม่รู้จะโดนหรือเปล่านะค่อนข้างโดนยากแต่ว่าถ้าที่ผมแนะนำเนี่ยให้กด GN Dagger กดซ้ายขวานะครับผมหรือว่า skill หนึ่งซ้ายขวานั่นแหละก็เป็นการหลบมาด้วย ก็เป็นการปาหลบอย่างนี้เห็นไหมแล้วก็ปาแล้วก็เข้า
戦闘開始。頑張ってくださいね。
combo ได้นะครับผมค่อนข้าง ประสิทธิภาพของ GN Dagger ตัวนี้ค่อนข้างดีมากเลยนะถือว่าเป็น skill ที่สามารถดักทางศัตรูได้ ชั้นดีเลยนะครับผมโอเคก็ดีเหมือนกันนะสำหรับ skill นี้เล่นได้เลยแหละ <laughs> โอเคส่วน skill ถัดไปนะครับผมอย่างที่ผมบอกไว้ Avalanche Exia นั้นมี2สถานะนะครับผมนั่นก็คือเมื่อเราทำการกด skill 2นะครับผม Avalanche Exia ของเราจะเข้าสู่สถานะ Dash นะครับผมก็เป็นการพุ่งเหมือนคล้ายๆอารมณ์เหมือนเป็นยานนะครับผมแต่ว่าไม่ใช่ประมาณนั้นครับผม skill ก็เปลี่ยนไปไม่มาก นักนะครับผมก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับผมเพียงแค่เราบินไปด้วยแล้วก็ยิง beam ไปด้วยนะ3นัดโอเค แต่ว่าที่เด็ดของมันจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับผมไอ้ล่างเนี่ย
未確認機が接近中。警戒してください。
มันอยู่ที่ skill หนึ่งของเขานะครับผมนั่นก็คือ Exia Dash นะครับผมเห็นไหมก็เป็นการพุ่งเข้าไปชนนะครับผมแล้วก็เราเป็น Super Armor ด้วยนะครับผมก็ถือว่าดีมากเลยนะและเราสามารถต่อ combo ได้นะครับผมกดฟันธรรมดานั่นเอง ก็ถือว่าเป็นท่าเข้าที่ชั้นดีนะครับผมแต่ว่าแต่ก่อนเนี่ยไอ้ท่าพุ่งเข้าแบบนี้มันไม่เร็วนะครับผมมันค่อนข้างช้านะตั้งแต่ผมจำได้เนี่ยกว่าจะพุ่งไปโดนเนี่ยช้ามากนะถึงแม้จะเป็น
戦闘開始。頑張ってくださいね。
Super Armor ก็เถอะแต่ว่าอันนี้ก็น่าจะเป็น skill buff ใหม่นะครับผมเราสามารถพุ่งไปใส่ได้เลยนะครับผมค่อนข้างไวมากเลยนะท่านี้ <laughs> โอเค ส่วน skill ถัดไปนะครับผมมันอยู่ที่ skill 2ของร่าง Dash อีกทีนะครับผมเมื่อเราทำการกดใช้นะครับผมใช่ท่านผู้ชมสังเกตไหม ไอ้มันจะมีไอ้ตรงไหล่ของ Avalanche Exia เนี่ยมันจะเปิดออกนะครับผมถ้าเรากด skill 2อีกครั้งเนี่ยเราจะ พุ่งได้เร็วขึ้นอีกนะครับผมก็บอกว่าเพิ่งพุ่งได้เร็วขึ้นอีกเท่าตัวหนึ่งนะครับผมก็ถือว่าเป็นการพุ่งที่ค่อนข้างดีมากเลยนะแบบว่าเราสามารถจูกได้นะครับผมจูกขึ้นจูกซ้ายขวาแล้วก็เอี้ยวตัวหลบได้ค่อนข้างเป็นอิสระนะครับผมจะแตกต่างกว่าร่างพวกที่มันเป็นร่าง Flight Mode นั่นแหละแต่ก็ เล่นได้อยู่เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าร่าง Flight Mode เนี่ยจะไม่ค่อยแบบว่าเน้นในการเข้าแบบจุกเก่งอะแต่ว่าไอเนี้ยมันค่อนข้างที่จะพลิ้วเป็นพิเศษนะครับผมสำหรับ Avalanche Exia Dance ตัวนี้นะ <laughs> โอเคก็น่าจะรีวิวความสามารถของ Avalanche Exia Dance หมดแล้วนะครับผมก็เป็นหุ่นที่ ไม่ได้เล่นยากเล่นง่ายเลยค่อนข้างที่จะเข้าถึงง่ายนะครับผมเพราะ skill ก็มีแค่นี้นะจะแตกต่างแค่ไอ้ skill ล่าง Dance นี่นะครับผมแต่ว่าเราก็สามารถเล่นได้ผมเผลอพูดว่า dance นะฮะมันเป็นเต้นนี่หว่า <laughs> โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาดู ulti ของร่าง Avalanche Exia Dance ตัวนี้นะครับผมผม ขอเรียกว่า Avalanche Exia เฉยๆดีกว่า <laughs> โอเคเรามาดู ulti กันเลยนะครับผม โคตรเท่แต่ว่ามันไม่เท่เท่ากับอยู่ใน SD G Go นะครับผมหรือว่า SD กระดัมที่ผมเคยเล่นนะอันนั้นเท่กว่านะครับผมถึงแม้ผมไม่สามารถที่เอาภาพแปะได้นะผมค่อนข้างหายากโอเคโดยรวมแล้วเนี่ย Avalanche Exia Dance เนี่ยจะเทคนิคการเล่นเนี่ยจะแตกต่างกว่าในเวอร์ชั่น
新たな敵部隊が接近中。
เก่าเป็นอย่างมากนะครับผมเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ย สามารถที่จะเข้าก็ได้หรือออกก็ได้หรือว่าที่จะเน้นระยะก็ได้นะครับผมเพียงแค่ dash ปามีดถ้าเกิดไม่อยากเข้าไปตีแล้วก็ยิง GN Pistol GN Beam GN Sword นะครับผมก็ยิงใส่นะครับผมบวกอย่างเพราะว่า GN ทีของเรานั้นมันมี 6 นัดเนี่ยปาจากระยะไกลปั๊บหนีอย่างนี้เลยยิงเลยเนี่ยไม่ต้องเข้าไปตีเสียเวลานะครับผมหรือว่าเราแบบว่า
未確認機が接近。
หาระยะมาหรือว่าสามารถปาดักศัตรูได้แล้วก็สวนกลับอีกทีนะครับผมค่อนข้างดีมากเลยนะ skill GN Dagger เนี่ย <laughs> ก็ถือว่าเป็นการปรับมาที่เพิ่ม movement ให้กับ Avalanche Exia ได้เป็นอย่างดีนะครับผมโอเค เดี๋ยวผมจะเอา Avalanche Exia นั้นเนี่ยไปลงในโหมด PVP นะครับผมไม่กลับถึง rank mode นะ เพราะว่าผมก็อัพเขาเยอะอยู่จน 5 ดาวเนี่ยแต่ว่าผมไม่สามารถที่จะเอาเขาไปลง rank ได้จริงนะครับผมเพราะว่าหุ่นมันก็ไม่ได้ meta ถึงขนาดนั้นนะเจอแต่หุ่นพวก อะไรก็ไม่รู้ท่านผู้ชมก็รู้นะครับผมพวก rank สูงๆเนี่ยมาเจอแต่หุ่นพวก มันก็นะก็ในตามสภาพของ rank mode โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะเอา Avalanche Exia ไปลงในโหมด PVP นะครับผมแน่นอนว่าก็จะเป็นการบันทึกนะครับผมไม่สามารถที่จะอัดเล่นแล้วก็รอห้องไปได้นะครับผมค่อนข้างที่จะนานเป็นพิเศษหน่อยเพราะว่าผมก็เล่นช่วงตอนกลางคืนนะครับผมค่อนข้างหาห้องยากโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราตัดไปอีกทีดีกว่านะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับผมสำหรับเทคนิคการเล่นของ Avalanche Exia Dash ตัวนี้นะครับผมโอเคไปกันเลย
無力介入を開始する。
นะลุยกันเลย โอเคครับผมมาถึงผมก็แปลงร่างนี้นะครับผมเข้าร่าง Avalanche Exia Dance นะครับผมเฮ้ยชื่อมันสิโอเคนี่บาร์นะครับโอ๊ยโดนยิงสวนเนี่ยเห็นไหมเมื่อกี้ผมปาGN Dagger ทะลุ beam ไปเลยนะครับผมใส่ Wing Zero เอเลเวลเลยนะไวมากเลยนะ <laughs> นี่เอาเป็นไงครับผมเนี่ยตอนนี้ผมก็โดนมาโอเคอันนี้ก็จะเป็นคลิปบันทึกที่ผมลงในโหมดกิจกรรมPower Cross นะครับผมอันนี้ผมก็ได้หยิบAvalanche Exia มาอยู่ในราวแรกนะครับผมก็ โอเคก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมส่วนเรื่อง นี่ผมขอพูดตรงนี้ดีกว่า Avalanche Exia เนี่ยเขาสามารถที่จะลงเป็นตัวราวแรกหรือว่าช่วงกลางเกมท้ายเกมได้เลยนะครับผมเพราะว่าเจ้าตัวก็มี skill จุกหินหรือว่า skill ป่วนค่อนข้างที่จะเก่งเลยนะตอนนี้ผมสามารถที่จะนี่ปานะครับผมไวมากเลยนะ ท่าน <laughs> ผู้ชมสังเกตไหมเสี้ยววินะครับผมปามีแบบไวมากเลยเอาโอเค double นี่ไง super armor สวนนะครับผมนี่แล้วก็จูมาเลี้ยวมาแล้วไงต่อโอ๊ยโดนตอนนี้ผมขอนอนไปก่อนนะครับผมขอนอนยาวๆไปเล่นไม่ยากครับผมตอนนี้ ก็พยายามจับจังหวะแล้วก็ปามีดสวนไปออกไปโดนแล้วก็ super armor นี่เรียบร้อยโอ้โหทะลุเลยค่อนข้างเก่งเลยนะเล่นง่ายๆนะครับผมอาจจะใช้เวลาฝึกสักนิดนึงนะครับผมเราก็สามารถที่จะเข้าถึงเจ้าตัว Avalanche Exia ได้เลยนะ <laughs> นี่มาแล้วผมปามีดนะครับผมจับจังหวะโอเคใช้นิ่งกันดั้ม ยังไงตอนนี้โอ้ยโอ้โหกดเอ้ย Phantom ปาไปไม่โดน ยังไงไม่โดนอ้าว โดนเหยียบตายเฉยเลยโอเคไม่เป็นไรครับผมก็ไปราวถัดไปเลย โอเคก็ยังอยู่ในโหมดกิจกรรม Cross Power อยู่เหมือนเดิมนะครับผมอะไรสักอย่างเนี่ยผมขอเรียกเป็น ตัว คอร์สแล้วกันนะครับผมเพราะว่าผมติดจากไอ้ซูเปอร์ออนนะ <laughs> โอเคก็ไม่เป็นไรนะครับผม ส่วนเทคนิคการเล่นของ Avalanche Exia เนี่ย ผมมองว่า มันแตกต่างกว่าเวอร์ชั่นเก่าเป็นอย่างมากนะครับผมถูกย้ายมาแบบค่อนข้างที่จะแบบว่าอาจจะเล่นไม่เหมือนเดิมกับตัวเก่านะครับผมเพราะว่าตัวเก่าเนี่ยเราจะเข้าร่างไอ dash แล้วก็พุ่งไป super armor อย่างเดียวนะครับผมแต่ว่าร่างนี้เราสามารถที่จะปามีดแล้วก็เข้าไปฟัน combo ได้นะครับผมหาจังหวะปามีดได้แล้วก็นี่นะครับผมเพราะว่า skill ปามีดมันค่อนข้างที่จะไวแล้วก็เจาะเกราะด้วยแล้วก็ dash ได้ด้วยนะครับผมก็ถือได้ว่าเป็น skill ที่ปรับมาใหม่เนี่ยใช้ได้รัวๆเลยเพราะว่าผมเล่นตอนนั้นผมบอกว่าผมไม่ค่อยเอาเขาไม่ค่อยเอา Avalanche Exia แลนไอ dash ลงไปพูดอะไรใหม่เนี่ยก็ไปลง rank mode นะครับผมแต่ว่า ไอเพราะว่ามันก็มีคนที่เอา Avalanche Exia เนี่ยไปลง rank mode อยู่นะค่อนข้างเยอะเลยนะที่ผมพูดว่าไม่ค่อยเจอเนี่ยมันก็มีอยู่นะครับผมหลังจากที่เขาปรับใหม่มานะ <laughs> ผมก็เพิ่งได้เล่นนั่นแหละก็เลยเจอความเกรียนนี้ผมก็เลยเอาขอมาเล่นในโหมดนี้เดี๋ยวเผลอๆผมอาจจะไปลงโหมด2-2นะครับผมแต่ว่าขออยู่ในกิจกรรมก่อนนะถ้าเกิดหาโหมด2-2ไม่เจอผมก็จะมาเล่นกิจกรรมแล้วก็สู้กับคนต่อนะครับผมโอ้ยโหทำไม ulti โคอย่างนี้นะโอ้ย ที่บัญชีกับไอ้ฟูคอสยิงไอ้ ulti ใส่ผมเลยครับผมสองคนเลยโดนใส่ผมคนเดียวโอเคไม่เป็นไรครับผมตอนนี้ผมหาจังหวะโอ๊ยโดน ทีแอดมาครับปามีด ulti ใส่เลย ที่ ulti ใส่ ปาดเอาโดนไม่โดนคู่ฮะอะไรผมก็ปามีด โอ๊ยตายละโอเคไม่เป็นไรครับผมถ้าผมตายผมก็ไปอีกราวหนึ่งนะครับผมค่อนข้างสนุกเลยฮะ <laughs> มาแล้วโอ้โหมาเลยผมก็แปลงร่างนี้นะครับผมก็เทคนิคง่ายๆนะครับผมช่วงเริ่มเกมเนี่ยให้เราแปลงร่างเป็นร่าง dash นะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดเราเข้าสถานะเนี่ยความเร็วในการเคลื่อนที่เราจะสูงมากนะครับผมแล้วเราสามารถที่จะดูศัตรูหรือว่า เราสามารถที่จะรู้ได้ว่าเขาจะทำอะไรต่อนะครับผมเพราะว่าเราสามารถที่จะแบบว่าไป scout แล้วก็ดูทางดูว่าศัตรูเขาจะเล่นยังไงแบบว่าสามารถโจกได้อย่างนี้ครับผมเป็นไงบินสูงแล้วก็บินได้นะครับผมค่อนข้างไวนะ มีไม่กี่ตัวเนี่ยที่อยู่ในร่างนี้แล้วก็บินสูงแบบนี้ได้นะครับผมเพราะว่ามันจะมีแต่ร่างยานแต่ว่าร่างยานมัน จะบินตรงไปอย่างเดียวนะแต่ว่าไอ้ร่าง Avalanche Exia ตัวนี้มันสามารถบินต่อเลยครับผมเขาบินแล้วผมก็นี่พุ่งเข้าไปนี่เรียบร้อย dash ไปครับผมเนี่ยเจอสับขาหลอกไปโอเคเออตายแล้วตอนนี้เพื่อนเราก็เป็น ไอริออสนะครับผมเอ้ยอาริออสเนี่ย ตอนนี้เอาให้เซลโคเฟม อาซิมินะนะครับผมไม่เป็นไร แล้วเราก็กำลังก็เอ้ย ulti โอ้ยเมื่อกี้โอ้โหนี่นาที dash ออกมาทันไอ้มาสเตอร์เขาเปิด ulti นะครับผมเซกฮาติงเจลโอ้ยโอ้โหโดนอันนี้ฟิงเกอร์โอ้สองทีโคตรแรงเลยโอเคไม่เป็นไรครับอ้าวมากันนี่อ๋อโดนเจนพิไซไอ้อาริออสแล้วเพื่อนเรา เมื่อกี้เสียงออริโอมัน เสียงออริโอมันค่อนข้าง bug หน่อยนิดนึงนะครับผมผมก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะ หนีปามีดเลยเฮ้ยขนาดโกเฟมันยังไอ เมื่อกี้ยังมิลาดคอลอยอยู่นะครับผมเมื่อกี้ผมก็ปามีดโดนเฉยเลยปามีดโอ้ไวมากเลยนะ cooldown ก็ไวแฮะ ที่ผมปาไป2เล่มแล้วก็มากลับมา cooldown เร็วเร็วแล้วก็เย็นด้วยนี่ปาไปทีเลยนะครับผมค่อนข้างไวมากเลยนะท่านผู้ชมเห็นไหมเมื่อกี้ผมปาไปนะเสี้ยววิจริงๆนะครับผมเมื่อกี้ไม่รู้จะ0.1 วินั่นเนี่ยที่ผมปามีดไปนะแทบมองไม่ทันเนี่ย <laughs> เป็นการปั๊บมาที่ค่อนข้าง ผมมองว่ามันดูโกงไปนะถ้าปามีดของ Avalanche Exia Dash นี่โอเคตายละ <laughs> ค่อนข้างโกงนะครับผมทั้งเร็วทั้งไวและเจาะเกาะด้วยนะทะลุ beam ด้วยต่างหากนะ <laughs> ไม่ใช่เจาะเกาะสิมันก็ติด debuff ก่อนแล้วนะโอเค โอเค อันนี้ก็เป็นโหมดกิจกรรม 3-3 นะครับผมลองไปหาห้องโหมด 2-2 PVP 2-2 ธรรมดาไม่เจอคนเลยนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมไม่เจอคนนะเพราะว่าผมเจอแต่บอทนะครับผมไม่ขอบันทึกเอาไอ้โหมดไอ้ตอนสู้กับบอทมานะผมขอมาเป็นโหมดกิจกรรมเหมือนเดิมนะครับผมตอนนี้ก็เป็นโหมด 3-3 นะครับผมก็ได้มาจับที่กันแล้วก็เจอเท่าที่เจอนะครับผมตอนนี้ผมก็เจอImmortal Justice ทำไมเขามาเล็งอ๋อโดนเพื่อนเราล่อเป้าอยู่นะครับผมอันนี้ผมมาเล่นกับคิวผมนะครับผมคิวคนจีนนะก็คุยกับเขานะครับผมคุยภาษาอังกฤษนะไม่ได้คุยภาษาจีนนะผมพูดไม่จีนผมพูดจีนไม่เป็น <laughs> โอเคตอนนี้เพื่อนผมไอคิวผมก็เลื่อนเป็นไอตัวที่มันสามารถแบบว่าไอกดแล้วก็ยุศัตรูให้มาหาเขาคนเดียวนะครับผมก็สามารถที่จะเล่นได้โอเคโดนตัดเป้าไปละนี่ผมก็นอนก่อนนะครับผมเพื่อนเราอีกคนนึงก็เป็นมารูทนะครับผมตอนนี้ก็เป็นตัวทำ damage แต่ว่า damage ในการยิงนะครับผมเขาเน้นที่การเป็นยานแล้วก็ยิงอย่างเดียวนะมารูทนี่ก็เป็นอีกตัวนึงนะครับผมที่ผมก็พูดไปกี่ทีนะครับผมไอหมอนี่มันเก่งเท่ากับระดับ super limited เลยนะถึงแม้จะเป็นเอท limited ก็เถอะนะครับผมไม่เป็นไรผมก็นี่เรียบร้อยล็อกโลบล็อกโลบมีปาดปาดเอาไม่โดนนี่ combo ไปครับผมเล็งไอ Immortal Justice นะครับผมเนี่ยยังไงเอาตัวนี้โอ้เก่งแค่มารูทเพื่อนเรายังไงเรียบร้อยจะหนีไปไหนเอาโดนโอ้ยโหโดนโอ้ยโหโดนชิวโมแมลงทิ่มตายเลยโอเคไม่เป็นไรครับผมไออวาเลนเอ็กเซียของเรานี่ยังไงก็ เป็นได้เรื่อยๆครับผมบอล3-3เป็นไงเอาโอเคโดนยิงโดนเพื่อนเราน่าจะโดนจริง เดี๋ยวละโอ้หลบไม่ทันโอ้โหโดนติ โดนติไอเดนเมสที่ในอาร์มใส่เต็มๆไปโคตรแรงเลยโอเคไม่เป็นไรครับผม ผมก็ล่อไปโอ้โหเพื่อนเราเก่งมากนะคนคิว เนี่ยดีนะที่ไปทักมาเล่นนะครับผมเขาก็ว่างๆเลยเหมือนกันนะก็เคสเสร็จแล้วก็ไม่รู้ทำอะไรก็มาลงกิจกรรมแบบนี้ครับผมเล่นเอามันนะครับผมไม่ต้องคิดมากนะครับผมว่าจะเสียหรือไม่เสียอะไรจะตกแรงนะครับผมเล่นเอามันอย่างเดียวนะโหมดกิจกรรมเนี่ยผมก็ยอมรับเลยนะว่าโหมดกิจกรรมของกันดั้มของเซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ผ่อนคลายได้ดีมากหรือเปล่าเครียดหนักกว่าเดิมนี้ผมก็ไม่รู้นะ <laughs> ก็เล่นได้ไม่ต้องคิดมากนะครับผมก็ไม่ได้เสียอะไรนะก็มาวัดฝีมือกันนะครับผมก็เราสามารถที่จะฝึกได้ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่มือเก่าหรือว่ายังไงก็ช่างนะครับผมแต่ว่าเพิ่งเริ่มเล่นเนี่ยก็มาลองเล่นกิจกรรมแล้วก็ฝึกฝนกันดูนะครับผมถึงแม้อาจจะไม่ได้ของรางวัลแต่ว่าก็ได้ฝึกฝีมือแล้วก็ได้ฝึกความเก่งไปด้วยนะครับผมโอเคโอ๊ยโดนติไม่ใช่ตินี่ไงโอ้ยโอเคปามีดเอาไม่ตายยิงยิงยิงเอาไม่ตาย ยังไงเนี่ยเอ้ยโอ้โห <laughs> มารูดไม่จีบีมจีลากบีมาแต่ไกลเลยโดนด้วย <laughs> โอเคครับผมก็จบไปอีกแล้วครับผมสำหรับเทคนิคการเล่นของ Fallen Exia นะครับผมก็หมดซ้ำซานมาแล้ว โอเค อันนี้ก็น่าจะเป็นราวสุดท้ายนะครับผมก็ยังอยู่ในโหมดกิจกรรมนะครับผมแต่ว่าเป็นโหมดที่รี skill ไวนะครับผมก็ถือได้ว่าผมขอ พูดเรื่องข้อเสียของ Avalanche Exia ดีกว่า ก็แน่นอนครับผม Avalanche Exia เนี่ยตัวนี้ก็เป็นหุ่นเก่านะค่อนข้างที่จะแบบว่าอาจจะโดนจับทางง่ายๆหน่อยนะครับผมเพราะว่าเจ้าตัวหุ่นเนี่ยก็เป็นที่ต้องเข้าไประยะประชิดแล้วก็ยิงอย่างเดียวนะครับผมก็แน่นอนว่าเป็นหุ่นที่อาจจะไม่ตกยุคนะครับผมแต่ว่าก็ยังสามารถเล่นได้อยู่แน่นอนว่ามันเป็นหุ่นเก่าไงก็ต้องแพ้ทางพวกหุ่น meta ใหม่ๆเป็นเรื่องธรรมดานะครับผมพวกที่แบบว่าไป skill หรือว่าลดความเร็วการเคลื่อนที่เนี่ย Avalanche Exia เราจะเล่นไม่ได้นะครับผมเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยก็ต้องเน้นความเร็วนะเพราะว่าถ้าเกิดโดน debuff เดี๋ยวพวก slow แบบเนี้ยผมติด slow แช่แข็งแล้วว่าติด slow เนี่ยผมไปไม่ได้เลยนะครับผมค่อนข้างที่จะเล่นยากนะเพราะเจ้าตัวต้องใช้ความพลิ้วนะครับผมเฮ้ยที่บอกใช้ความพลิ้วกูปามีแบบโคตรเลยโคตรเร็วเลย <laughs> ถ้าเกิดเรื่องข้อเสียเนี่ยผมก็ไม่รู้นะครับผมว่าเป็นยังไงเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยสามารถสู้ได้ทุกตัวนะครับผมก็แน่นอนว่าอาจจะไม่ได้เก่งถึง meta นะครับผมนั่นคือจุดอ่อนของเขานั่นแหละก็เขาอาจจะไม่ได้เก่งมากแต่ว่าเราก็สามารถที่จะเล่นได้นะครับผมค่อนข้างที่ต้องใช้ฝีมือหน่อยนะแต่ว่าอาจจะไม่ได้เก่งนะครับผมเพราะว่าเจ้าตัวหุ่นนี้มันมีความเก่งไปในตัวแบบเขาเรียกว่ามันเป็นความเก่งที่ขีดจำกัดของเขานะครับผมอาจจะไม่ได้เก่งมากแต่ว่าเราก็สามารถที่จะเล่นได้นั่นเองนะครับผมก็เป็นหุ่นอีกตัวหนึ่งที่ลองมาเล่นดูนะครับผมสำหรับ Avalanche Exia นะใครที่เป็นแฟนไอ้ภาคกันดั้ม Double O หรือว่าเป็นแฟนบางเซสนาเนี่ยก็มาลองเล่นก็ได้นะครับผมเก่งมากเลยนะ ตอนนี้ผมก็เริ่มเห็นอยู่ใน rank mode แล้ว <laughs> ว่างๆเดี๋ยวผมก็จะลองเอา Avalanche Exia ไปลง rank นะครับผมค่อนข้างที่จะแบบว่าเก่งเลยนะเอามายื้อก็ได้นะเพราะหุ่นผมก็ถึกอยู่แต่ตอนนี้ก็ไม่เป็นไรครับผมตอนนี้เรามาดู gameplay ดีกว่าผมก็สาธยายมาเยอะแล้วก็ใกล้จะจบแล้วครับผมมาเพื่อนเราตายครับเป็นคุปโอโปเนี่ยตอนนี้ผมยังไม่ตายเลยฮะอ้าวเลกิลิส กระดัมเลกิลิสครับผมเพื่อนเรา combo อยู่โอ้ยโดนติ ยังไงอยู่เลเว่น ชนเอ๊ยยังไงผิวอ้าว ulti เหรออ้าวเรียบร้อย super armor โอ้โห skill cooldown ไว้นี่ยังไงยังไง ไงเจอบูลลี่ยังไงลุกขึ้นมายังไงอ้าว โอเคแล้วอ้าวสู้ไม่ได้เหรอโอ้ยอมแพ้ละปาดไป อ้าวไม่ตายโอ้โหอะไรวะ ที่เขาน่าจะยอมแพ้นะครับผม ที่โอ้ยนี่ปามีดโหเมื่อกี้ท่านผู้ชมเห็นไหมผมปามีดด้วยความเร็วเหนือแสงเลย <laughs> โอเคครับผมก็จบไปกันแล้วนะครับผมสำหรับเทคนิคการเล่นของ Avalanche Exia Dash นะครับผม โอเค นะโอเคก็จบไปกันแล้วนะครับผมสำหรับเทคนิคการเล่นของ Avalanche Exia Dash นะครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมถ้าเกิดผม เล่นหรือว่าอธิบายตกหล่นอะไรก็บอกกันได้นะครับผมก็เล่นตามที่ผมเข้าใจนะก็ถือได้ว่าเป็นหุ่นที่หลังๆมานี่ผมเริ่มจะเจอเลยนะพูดซะว่าแบบว่า ผมขอพูดหน่อยนะแบบผมเคยบ่นอยู่ว่าไม่ค่อยได้เจอ Avalanche Exia Dance นะครับผมแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยผมเจอค่อนข้างบ่อยนะครับผมไม่ก็กิจกรรมอยู่ใน rank mode ก็มีแต่ว่าอยู่ในโหมด PVP โหมด PVP 22 ก็มีนะครับผมก็ถือได้ว่าเป็นการปรับมาครั้งเนี่ยก็มีคนเล่นเยอะมากเลยนะ <laughs> ถึงแม้อาจจะไม่ได้ปรับแบบว่าข้ามรุ่นนะครับผมเหมือนพวกหุ่นที่มันเป็น 2 ดาวจู่ๆก็กลายเป็น S Limited หรือว่าเป็น Limited เนี่ย ค่อนข้างเห็นบ่อยนะครับผมก็ยังมีนะเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยก็จะมีหุ่นจาก เอ็ด Limited กลายเป็น Super Limited นะครับผมก็ดู spoil มาแล้วล่ะไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรนะครับผมแต่ที่แน่ๆก็ถ้าเกิดเขาอัพขั้นมาเนี่ยผมก็จะไปรีวิว 2.0 อยู่เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ไอล่างนั้นด้วยแต่ผมไม่บอกหรอกว่าตัวอะไรท่านผู้ชมน่าจะรู้นะครับผมโอเคสรุปง่ายๆนะครับผมท่านผู้ชมท่านใดที่เป็นแฟนพวกของ Gundam OO หรือว่าของอาปังเซสนาเนี่ยก็สามารถไปลองเล่นก็ได้นะครับผมสำหรับ Avalanche Exia Dance ตัวนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นหุ่นที่เล่นง่ายเล่นไม่ยากเข้าถึงง่ายแล้วก็สนุกด้วยแล้วก็ปกมันเท่ไปอีกอย่างหนึงนะครับผม <laughs> ผมชอบมากเลยนะเทคนิคการเล่นของ Avalanche Exia Dance ในณปัจจุบันเนี่ยที่ปรับใหม่ครั้งเนี้ยอันนี้ผมเริ่มหยิบเขามาเล่นบ่อยๆนะครับผมเราสามารถไปเล่นเอาเกียนยังได้นะ <laughs> โอเคก็ไม่เป็นไรนะครับผมส่วนคลิปรีวิวถัดไปผมไม่รู้ว่าผมจะได้รีวิวอะไรต่อหรือว่าไปรีวิวเกมไหนนะครับผมยังไงก็ ขอความกรุณาฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมก็พยายามที่จะพัฒนาฝีมือต่อไปเรื่อยๆนะถ้าเกิดผมตกหล่นอะไรหรือเกิดข้อผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับผมโอเคก็น่าจะมีแค่นี้นะครับผมยังไงก็ กับผม The Jesty วันนี้ขอตัวลาไปก่อนไปพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับขอบคุณที่รับชมครับ
Memories. Can I have any phone for just a chance to explore how much we belong together? I think I know for how you look at me. And matter what your heart have even looking the dark. I better hope I have the strength. Sometimes I don't know.